ที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ก็สามารถสร้างความมั่นใจให้กับนักท่องเที่ยวได้ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีภาพของช้างป่าเข้าประชิดรถยนต์ของนักท่องเที่ยว แต่นักท่องเที่ยวก็จะต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น พร้อมทั้งปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด ติดตามได้จากรายงานค่ะ
นักท่องเที่ยวที่ยังคงเดินทางเข้ามายังอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่กันตามปกติ หลังจากเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สำรวจเส้นทางช้างป่า สร้างความมั่นใจ โดยระบุว่าไม่หวาดกลัวว่าช้างป่าจะมาทำอันตราย โดยก่อนที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่อุทยาน ควรติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด
แต่เราก็ดูคำแนะนำก่อนเราจะเข้ามาเราก็จะมีคำแนะนำเขาบอกว่าห้ามอะไรห้ามติดสตาร์ทรถไว้ได้แต่จอดถ้าเห็นช้างก็ระยะสามสิบเมตรก็คือจอดห่างห้ามบีบแตรแล้วก็ห้ามต่อไฟห้ามอะไรก็เราก็อ่านมาค่ะไม่กลัวค่ะถ้าเราทำตามคำแนะนำที่อย่างถูกต้องที่เราก็ศึกษาก่อนนะคะ
ไม่เพียงนักท่องเที่ยวชาวไทยเท่านั้น นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ก็ยังคงเดินทางเข้ามาในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง โดยไกด์นำเที่ยวระบุว่า นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่เข้าใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าเราก็ต้องให้ข้อมูลลูกค้าแล้วก็อย่างหนึ่งคือตอนนั้นมันเป็นเป็นเป็นภาวะที่ว่าอะไรที่ว่าไม่ปกติคือผู้คนมามากแล้วสัตว์เนี่ยเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติของเขาแต่ว่าในขณะที่ในวันเวลาหนึ่งที่มีผู้คนจำนวนมากแล้วก็รถจำนวนมากเนี่ยขึ้นมาเนี่ยสัตว์สัตว์ที่เขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาก็สูญเสียวงจรชีวิตของเขาช้างเขาเคยเดินข้ามถนนในเวลาของเขาถ้ามีรถมากๆนี่เขาก็ก็เสียเขาเรียกว่าอะไรฮะเสียความเคยชินของเขาอะค่ะแม้แต่ทั้งเก้งและกวางเนี่ยที่เคยอยู่ตามตามริมถนนที่เขาเคยเล็มหญ้าตรงนี้นะคะช่วงนั้นเนี่ยเขาก็จะไปอยู่ในลำธาร
มัคคุเทศก์ไทยรายนี้ยังระบุว่านักท่องเที่ยวต่างชาติส่วนมาก เข้าใจถึงแนวทางการปฏิบัติตัวเมื่อมาเที่ยวในพื้นที่ป่าอุทยาน ที่จะต้องไม่ไปเปลี่ยนวิถีชีวิตของสัตว์ป่า
สำหรับนักท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะรู้กันที่นักท่องเที่ยวต่างชาตินี่เขาจะรู้ว่าการไปป่านี่จะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยเพราะว่าอย่างที่ทั่วๆไปในต่างประเทศเขาก็จะมีข้อระเบียบของเขาอะค่ะอันนี้เขาก็ทราบเที่ยวเขาใหญ่ได้ตามปกติค่ะแต่ว่าคือถ้าเกิดเราเจอสัตว์ป่าเนี่ยเรานึกว่าโอเคเขาเป็นเจ้าของถิ่นเราอย่าไปไล่เขาเราต้องให้เขาไปก่อน
ข้อห้ามสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มีอยู่หลายข้อ เช่นห้ามให้อาหารสัตว์โดยเด็ดขาด ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาในเขตอุทยาน ห้ามขับรถเร็วเกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือถ้าเจอช้างป่าลงมาเดินบนถนน ก็ห้ามดับเครื่องเด็ดขาด ห้ามบีบแตรหรือใช้ไฟสูงไล่ ควรทิ้งระยะห่างอย่างน้อย สามสิบ เมตร รอให้ช้างออกจากถนนแล้วค่อยขับรถผ่านไป แต่หากเจอในเวลากลางคืน ให้ใช้ไฟต่ำ และปฏิบัติตนเหมือนเจอช้างตอนกลางวัน